ครัว ป่วยอยู่ไสนี่
เออ
คุณนาย
ล่ะ
ไม่ป่วยนะ เห็นบ่ ทำกับข้าวให้ลูกให้หลาน
ปวดกว่าพี่ว่า
บอกลูกหลานมันจังไหนก็กินข้าวให้ตรงเวลา
เป็นโรคกระเพาะ
มันจะเป็นโรคกระเพาะ นี่พี่สาวอีกคนหนึ่งเนาะจ้ะ พี่สาวลูกของลุง สาวแพรวพราว สวัสดียายป๋อมยัง
สวัสดีจ้ะ
คนสวย มื้อเช้าพาใส่บาตรเขาก็แต่งหน้า นี่ ต้องแต่งหน้าก่อนจ้า บอก เอไล่แต่งหน้าก่อน ถ้าบ่แต่งหน้ามันสิบ่งาม อันนี้คุณยาย คุณยาย คุณยายนี่แต่กี้กะ ตอนเป็นสาวเป็นอันนี้ก็มีแต่ยายเนาะเบิ่งเนาะ เลี้ยงกับตา ตาก็เสียล่ะ อันนี้ยายเนาะ เฮือนยาย มีแต่ยายนี่แหละเบิ่งแทนพ่อแทนแม่ ตอนนี้เขาก็เป็นสาว กลัวตายหีจากก็เป็นสาว ผู้บ่าวไผสิจีบก็ติดต่อมาทางคุณนายเดนมาร์กเลยจ้า เบิ่งบุญมันบ่ ทางนี้เลย สาวแพรวพราว นี่ พี่สาว น้องสาวเพิ่นน่ะ เป็นหยังจั่งให้คนป่วยเฮ็ดกับข้าว เพิ่นน่ะ เบิ่งเป็นหยังคนป่วยนี่ เตะช้างล้มเพิ่นว่านี่ บ่ เดี๋ยวก็ส่งไปให้เขาเบิ่ง แม่ครัวนะคะ มาเบิ่งว่าพี่สาวเฮ็ดกับข้าวอีหยัง พี่สาวบอกว่าเมนูอันนี้อาหารเหลาเพิ่นว่า ทำอะไรคะ ชูรสอย่าใส่หลาย
ใส่ไหมมัน
สามกระซ้อน
ใส่หัวลอยเลย
ห้องครัวค่ะ นี่ห้องครัวแบบนี้ ทั้งฝรั่งมีบ่จ้าแบบนี้ เห็นบ่
ใส่ปลาแดก ใส่ปลาแดกละ ปลาแดกที่หอมหอมเลย หอมกลมดม
เฮ้ย กลนดม
ปลาแดก
ให้ยายนะกินกับบักพริก
ต้มไข่วะ
โอ้
ดมหอมเนี่ย หอมหอมนี่ล่ะ เอาไปใส่ หอมบ่
หวาน หวานคือน้ำตาลจ่วยๆ นี่
เฮ้ย
ยามเช้าเนาะจ้ะ มาใส่บาตรก็เลยแวะมาหายาย หาพี่สาว นั่นอยู่ไกลๆ กันนี่ล่ะ ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ